สวัสดีครับแม่ครัวคนโก มาเฮ็ดหยังอีกบ่เนี่ย
เอาออกมาจากป่าหน่อไม้มาปอกหน่อไม้เลยพี่น้องจ้า
โอ้แสดงว่าไปหาหน่อไม้มา
จ้า
เอาคลิปหาหน่อไม้อยู่ไสเนี่ย
สวัสดีค่ะ จักแล้วจะเอาไปถิ่มแจใดสะ
<laughs> โอเคพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ใส่หน่อไม้ไปหามาได้หลายบ่
ได้อยู่จ้า
ขอเบิ่งดู
ปวด
ว้าพี่น้องมึงดู
นอห้าวขานี่ ขาโตเอง
อ๋อนี่เกมแม่แกงนอเดียวก็อิ่มเลยนี่ อันนี้นอนนั่งดินที่แม่นี่
เบิ่งในขาวๆเนี่ย นอนางดิน
ครับ
สวยมากเลย
นอนนั่งดินนี่คือว่าเพิ่นอยู่ใต้ขี้ดินว่าซั่นดอก เอาโอเควันนี้เทศยังคลิปนี้บัดนี้
ปอกค่ะ
เอา
โล โล1 2 3พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่าน FC ที่น่ารักทุกท่าน มีผู้ใดได้กินหน่อไม้สดๆคือสาวมนบ่
<laughs>
ถ้าผู้ใดบ่ได้กินกับฟ้าว พายตะกะอันตะกร้าเสียมมาเด้อมาหานำกันเนาะ
เอาเลย
สาวมนได้กิน ทุก3 วันเลยเนาะ3 วันได้กินเทื่อหนึ่ง เพราะว่าหน่อไม้มันเริ่มออกแล้ว อยู่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ อยู่ระยองน่ะมันดีจังสิล่ะพี่น้องจ้ะ อยากกินปลาก็ได้กิน อยากกินเขียดก็ได้กิน อยากกินหน่อไม้ก็ได้กินพี่น้อง นั่งบงนี่ค่ะมันจังเหมาะเจาะ ให้ฮะ ปั้นออกไปเลยแล้วมันแก่ ขอหน่อยเป็นตามีอันนั้นนะแท้เนาะ
ตัวอันนอนด้วงกันบ่
นอนด้วงที่มันอยู่ในไข่ใช่ไหม
อ๋อ
อันมันแซ่บๆซะเนาะ อันอยู่ในตลาดพรเพชรดอก ตอนนี้ก็ระยองเฮาก็ติดเป็น พื้นที่สีแดงกันเด้อพี่น้องจ้ะ
อ๋อเป็นพื้นที่สีแดงแล้ว เป็นพื้นที่แตงโมอีกแล้ว
ก็สิได้อยู่แต่ในนี่แล้วเนาะบัดนี้
อายุในนี่แล้ว
บ่ได้ไปไสแล้วเนาะ
ปานนกเขาอยู่ในกรงแล้ว
จากไปไสก็บ่ได้ไปเนาะบัดนี้เนาะ ก็ยังดีก็ถือกักที่ภาษาเนาะ
เฮ้ย <laughs> สั่งว่า
<laughs> คอยได้ยินดอกว่า คอยได้ยินบ้านคอย ซุมคนลาวเขาเมื่อจากประเทศไทยเนาะ
เขาจะบอกให้ฟัง
เขาเจ้าโดนเขาโดนกักอยู่โรงเรียนอยู่เด้อยู่พี่ภาษา ให้อยู่ผู้เดียวอีกบ่ให้อยู่น้ำไผ่ปะนะ
ไม่แล้วพีมาไป
ว้าวไปจักแมนบ่แมนดอกอันเฮาก็ได้ยินคนเว้ามา มันลำบากปานนั้นก็สิอยากกลับไปเห็นหยังแล้วเนาะพี่น้อง อยู่ไทยก็ดีแล้วเด้ล่ะ
ให้เล่ากับเปรียบเสมือนพี่น้องกัน หักกันแน่นแฟ้น มีแต่แม่น้ำโขงกันสิแต่บ่ได้กันขวางใจอย่างเนาะแม่นบ่ล่ะ
น้ำโขงกัน
แม่น้ำโขงก็เปรียบเสมือนแม่น้ำสายเลือด เส้นเลือดใหญ่ ที่คนต้องกินต้องใช้ต้องอาศัยว่าซั่นดอกทางบุญ อันอยู่นี่ก็คือทะเล อยู่พุ่นก็คือแม่น้ำโขง
มันน่ะคล้ายๆเนาะเปียกเบิดมาหาอาบน้ำ ก็สิได้หาอยากหากินพี่น้องไปตลาดกะเสี่ยง
แม่น
ไปใส่กะเสี่ยงบัดนี้ ห้างสรรพสินค้ากะสิบ่ได้ไปงด
โอ้ยย่านเด้ เซบอกเซเว่นเป็นไปได้อีหลีกัน4 ปีเข้าเที่ยหนึงก็ได้
นะ
4 ปีเข้าเที่ยหนึง
สิบ่ตายก่อน สิบ่ตายก่อนที่บ่ได้ไปเซเว่น ตัวน้อยร้านค้าปิดนี่แห้งในบัดสิได้กินแต่ปลา
<laughs>
<laughs> ก็สิบ่ได้พี่น้องก็สิบ่ได้กินแต่หอยกับปลาหอยปลาแล้วก็หน่อไม้นี่บ่สามอย่างในบ่อเฮานี่ ก็มันบ่มีหยังเด้ซะ เออ แต่ข้าอยู่ดอกมีเป็นงัวไว้ห่ออันไว้ตุนอยู่ห่อห้าวหัวนี่พี่สาวใจดีเพิ่นซื้อมาให้ ไม่ได้ซื้อเนาะ
อันนี้ข่อยย้านย่านข่อยย้านลูกไส้ข่อยติดโควิดเทือน
ผู้ใดลูกไส้ค่ะ
แดงน้อย <laughs> แดงน้อยจะติดโควิดว่าแดงน้อย อันนี้ว่าเป็นว่าเล่นเถอะพี่น้องบ่เป็นแนวว่าเล่นเนาะขอให้พี่น้องปลอดภัย พี่น้องปลอดจากโรคป้องกันตัวเองภัยมัน ดูแลตัวเองแหละพี่น้อง หม้องใดเป็นแรงมั่วสุมเฮาก็บ่ต้องโดดเข้าไปแล้วเนาะ หนีไปอยู่ทั้งเขาน่ะ ในป่าในดงเนี่ยที่บ่มีโรค สิกินหยังล่ะบัดนี้เขาอยู่ป่าอยู่ดง
โอ้ปลาอยู่ดงมันบ่อึดดอก
แม่นบ่
มันมีอยู่หั่นละของธรรมชาติ เออคะแนนมีข้าวให้กิน
อืม
ขออย่างเดียวอย่าขาดข้าว
เออ
ขาดน้ำอื่นน่ะบ่เป็นหยังห้ามขาดข้าวกับขาดน้ำข้าวนี่ มีข้าวมีน้ำปูน้ำปลาก็กินแล้ว
เขาป่าบ่มีน้ำกินเจ้าสิเฮ็ดจังไดเอาแม่เอา
ตายแล้วคอยนี่ให้ขอขาดข้าวดีกว่าขาดน้ำเด้อ
แต่ว่ามีเขาเจ้าเฮ็ดคลิปสอนไว้เอาชีวิตรอดในป่าน่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีน้ำกินในป่าน่ะเขาเจ้าไปตัดเอาเขี้ยไม้แหมเห็นเขาเจ้าตัดมันเป็นเขาเอิ้นเขี้ยคือเขาเอิ้นอิหยังก็เป็นเสียกน้ำเสียกไม้เห็นไหมเป็นเขี้ยมันน่ะ ชนิดใดบ่ตัดออกมามีน้ำกินพร้อมเด้ เออกับต้นกล้วยคือกัน ตัดต้นกล้วยต้นไผ่นี่ก็มีน้ำให้กินคือกันเด้ เออเห็นเขาเจ้าเฮ็ดชีวิตรอดในป่าน่ะเขาเจ้าก็ตัดเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดจังไดบุรน้ำมันก็หยดลง กินได้คือกันเอาชีวิตรอดได้คือกัน แต่ต้องมีมีดเล่มหนึ่ง เพิ่นก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับชีวิตรอดในป่าบ่เพชรเบิ่งช่องเพิ่นนะแต่ถ้าบ่ได้เว้าชื่อช่องเพิ่นดอกเบิ่งอยู่คนติดตามล้านกว่าพุ่นละ เราก็ไปในป่าแล้วมีมีดเล่มเดียว แล้วก็สอนคนว่าถ้าติดในป่าน่ะสิกินน้ำจังไดแล้วก็ไปพ้อ เขาเอิ้นเถาวัลย์บ่จำบ่ผิดนะเครือเถาวัลย์นี่ยังนี่ล่ะ บ่เพชรเบิ่งในช่องเพิ่นน่ะ แล้วก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ตัดตดบ่เดียวน้ำแล้วก็จับกอกใส่ปากเราว่าคิดว่ามันอิ่มพุ่นล่ะเป็นขัน เออเอาจังซี่ก็มีแหละได้บ่ได้เห็นนะดอก บ่ได้เบิ่งคลิปจังรู้จัก มันเป็น
น้ำอีหลีนี่นะ
ก็น้ำกินนี่แหล้วปานน้ำมะพร้าวแล้วไหลลงมา แล้วก็ตัดให้เบิ่งสดๆเลยซ่องเล่านะ แต่ว่ามันก็สิบ่ขนาดถึงกับว่าหลายขนาดนั้นนะมันก็บรรเทาได้แล้วก็บ่คันคอนำ
ตัดละลายเครือเอา
เออ ตัดจดแล้วน้ำก็ไหลลงแล้วก็กอกกิน เออ แล้วก็ต้นกล้วยแล้วก็ตัดต้นกล้วยจักเราไปเฮ็ดจังไดบุญประมาณจักชั่วโมงแล้วก็มาเอาก็ได้กินน้ำเพื่อนต้นกล้วยนี่ก็ได้กับกอไผ่นี่ก็มีเพื่อน แต่มันสิหน่อยซุ่มกอไผ่นี่ถ้าเชื่อเถาวัลย์นี่หลายแท้เลยวันดอกบ่เชื่อพี่น้องไปพิมพ์มึงโลด การเอาชีวิตรอดในป่าเขาเจ้าเฮ็ดมานะ แข็งว่าเพิ่น
เจ้าบ่ลองมึงบ่
โอ้ <laughs> ที่ไปตัดเชือกเถาวัลย์ทางใดทางนี้ อันนั้นเขาเจ้าเข้ามาในป่านั่นพุ่นน่ะป่า
ขอญาตเจ้านี่ชั่วโมงหนึ่งเท่านั้นแหละ
เขาเอิ้นป่าอิหยังก่อนน่ะป่าดิบชื้นคือว่าอิหยังบ่มันก็มีชื่อของเพิ่นเด้ป่าก็ได้มีป่ามันอิหยังล่ะหลายป่าเบญจพรรณแหน่
บ่าวเพชรนี่บอกไว้เลยพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งตาย
เขาเจ้าเข้าไปมันก็เป็นนั่น
เพราะว่าหากินบ่เป็น
<laughs> ถนัดไฟถนัดมันเนาะ แต่น้องมนต์ก็ถนัดหาหน่อไม้บ่เพิ่นก็ถนัดถือกล้องให้ <laughs> มันก็ไปคนละรูปแบบ เจ้าสร้างแอร์แล้วข่อยเป็นไฟฟ้าเห็นบ่นั่นใครเจ้าก็มีให้เรียกเอา ถนัดทางใดก็ไปทางนั้นนะเนาะ
ทางไหนมันรวยดิ
ไม่ก็ได้เป็นเงินได้
มันได้เป็นเงินได้เฮ็ดรถนี่
เห็นโลดแล้วถ้ามีคนจ้างให้ว่ายน้ำให้เบิ่งก็สิว่ายให้เบิ่ง <laughs> เจ้าจ้างข่อย
เจ้าอยากได้หยังก็จะบอกข่อย
กล้องโกโปรยังว่า
เจ้าสิเฮ็ดจังได๋ไหวน้ำจักโลไว้
บ่โทรไปเป็นโลสังหาบ่ข่อยก็บ่เอาแล้วเนาะตายพอดี
เอากับกล้องโกโปรกับหมื่นกว่าบาทเนาะ
<laughs>
เออก็บ่แม่นดอกบ่ว่าดอกสิให้ไหวแค่แป๊บเดียว มันสิคุ้มราคาค่าจ้าง
ปา ว่ายน้ำกิโลหนึ่งบ่ได้เด้อแม่ขอเป็นนักว่ายน้ำคนเฮานี่100 เมตรก็สิตายแล้วลงเอาเด้อคนธรรมดานี่ว่ายน้ำ
เนาะ กล้องโกโปรหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องแบบ
สิบอกให้ เออ
โหดๆในรายงานก็ได้เออมันไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆเนาะ
เออ ลองมึงเด้อบ่เสียข่อยพี่น้อง100 เมตรนี่ให้ผู้เจ้าว่ายมันฮอดดอกคันบ่แม่นนักกีฬาอีหลีนะ
บ่เฮานี่ได้บ่จากคันริมตักสิฟุก
โอ้ก็เกือบๆพุ่นแล้วเนาะ
ถ้าจะตายก็มีตัวช่วย
มันว่ายได้ก็เก่ง <laughs>
<laughs> โยนโฟมลงไปให้
เออ ข่อยก็บ่แน่เลยแต่สมัยข่อยเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นตะกี้ข่อยเล่นน้ำคลองแต่เช้าต่อค่ำข่อยก็บ่เห็นข่อยตายเด้อล่ะ <laughs> ข่อยวันข่อยว่ายได้3 กิโลพุ่นต่อถ้าแม่นเปรียบเทียบเออมุดจะว่าตาแดงเนาะเออมุดนี่ปอดนี่ปอดหมดมือ ขึ้นมาจากคลองก็กินแตงโมเขาเจ้าเขาตะกี้บ้านห้วยเขาเจ้าเฮ็ดแตงโมเด้แต่ว่าแตงโมแบบว่าเขาเจ้าบ่ได้ขายเขาเจ้าเฮ็ดเอาในมันนะเขาก็กินนวลฟรี ขึ้นมาแล้วก็ มาเว้าให้ไทบ้านน้องกิ๊กฟังว่าน้องกิ๊กได้ยินกัน แห่กันไปเหมารถอีแตกไปพุ่นแล้ว
ไปกินแตงโม
ไปกินแตงโมฟรีเนาะได้แล้วเขามาบอกให้เขาเจ้าฟัง
เอา
ไปทำไมไทบ้านเขื่อนเขาเจ้าเฮ็ดแตงโมให้กินฟรีน่ะเอามึงก็สั่งเว้าแต่หมูว่านั่นเอาอีหลีแล้วแต่ว่าเอาในเพิ่นน่ะ เหมารถอีแตกไปนำกันหมดบ้านแล้ว ไปเอามาเป็นรถพุ่นแล้วแต่ว่าในเขาเจ้าบ่ให้เด้เขาเจ้าจะเอาในมันเอาแต่นวลเอา อันนี้เฮ็ดจังได เอาสิไปไสมื้อนี้ยาย
อ้าว ข้อยสิไปนั่งจำศีลยังอยู่ ยุงกัด เมือตัว
<laughs> ว่าแต่อยากหัวเจ้าก็ได้
สร้างว่า อ้าว มันม่วงสุก
มึงมีเวียกอะไรกับผูกคอตายต้นเขียขึ้นน่ะ
บ่ ยังบ่ทันละอันทำอะไรให้มันสำเร็จ ต้นทุเรียนเนาะ
มื้อนี้ไว้กินมะม่วงอยู่บ่มื้อนี้
มื้อหน้าเฮ็ดเส้นขี้อยู่สามเทื่อ บ่ไหว
ไปพี่น้องไปเบิ่งหญ้าเฝ้าน้องมานา น้องมานาอยู่หญ้าเด้อพี่น้อง แล้วคลิปนี้เตรียมลาพาจากกันไป พ้อกันใหม่หมดมื้อหมดเว็นนี่ก็เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตาม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้พี่น้องร่ำรวย มื้อนี้ เอ้า มื้อนี้หวยออกก็แม่นติมื้อนี้ อ่ะ พี่น้องมันหมานเด้อ
เป็นเจ้าเมือลูกเจ้าเด้อ
เอา โอเคครับผม พ้อกันใหม่ครับ
บ๊ายบายค่ะ